เป็นเล็กเป็น
อันนี้สบายใจนะ
สบายมาก
สบายมาก
อยู่อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้
ครับ
โอ้อย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว
ฮะ
พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้อาจารย์ครับ
ครับ
ในสังยุตตนิกายครับ ภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเธอเห็น ข้าบดีมั่งคั่งสมบูรณ์ เห็นพระราชามหากษัตริย์เห็นใครต่อใคร ขอให้คิดว่าอย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว
ครับ
ในในสังสารวัฏที่ยาวนานนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ถ้าไปเห็นคนยากจนเข็นใจคนทุพพลภาพคน กำพร้ายาจกอะไรก็ให้นึกว่า อย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว โดยที่สุด แม้จะไปเห็นในพวกสุนัขขี้เรื้อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว
ครับ
มันเพื่อนเก่าเราทั้งนั้น
ครับ
เพื่อนเก่าเราในทางฝ่ายข้างบนข้างบนก็เคยเป็นมาแล้ว
ครับ
ข้างกลางๆเสมอกันก็เคยเป็นมาแล้วข้างล่างข้างต่ำก็เคยเป็นมาแล้ว ก็เลยไม่ไม่ริษยาแล้วก็ไม่กระจิมแล้วก็ไม่ดูหมิ่นดูถูกใคร
ก็ได้ทราบว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ย
ครับ
ท่าน จะเดินไปแล้วก็ไปผ่านสุนัขสุนัขมันนอนขวางทาง
ฮะ
ท่านบอกว่าพระเจ้าพระคุณเอ้ยขอให้ลูกผ่านไปหน่อยเถอะ
อืม อืม
ก็ถามว่าเอาทำไมไป ทำอย่างนั้นล่ะ ท่านก็บอกว่า ไม่แน่ หมาตัวนี้อาจจะเป็นหมาพระโพธิสัตว์ก็ได้
อ๋อครับ อาจจะเป็นมาพระโพธิสัตว์
ครับ
ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นโพธิสัตว์
ครับ
ต้องนั่นหน่อยเกรงหน่อย
ครับ
ยำเกรงนะ
อันนี้ก็แสดงถึงว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนของท่านนะนะ
ครับไม่มีไม่มีอธิมานะ
ไม่ ครับได้ได้ทราบว่า มีอยู่คราวหนึ่งพระที่ วัดของท่านน่ะก็ตอนเย็นก็จะเตะตะกร้อนะ
ครับ
ชาวบ้านไปฟ้องท่านก็เฉยอยู่มาวันหนึ่งท่านเข้าวัง ได้จีวรผ้าไหมมา ท่านก็ ตอนเย็นพระท่านลงไปเตะตะกร้อเหมือนเดิมท่านก็เอาผ้าไตรใส่ในพานไปวางไว้กลางวงแล้วก็กราบ บอกโอ้ยพระเจ้าพระคุณเลยเตะตะกร้อสวยเหลือเกิน ลูกไม่มีอะไรจะให้รางวัลเขาถวายไตรไปเนี่ย
ครับ
ครับ ตั้งแต่นั้นพระเลยเลิกเตะตะกร้อเลย
ก็ พระเลยเลิก เป็นเป็นอุบาย
ครับ
เอาชนะด้วยอุบาย
ถ้าไปไปไปด่าไปว่าเอาแข็งเขาว่าบางทีก็แก้ไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ต้องเอานิ่มๆเข้าหาเหมือนกัน
ครับต้องอยู่ที่อุบาย
ครับ
อุบาย จะได้บางคนก็ดูถูกคนยากคนจน เห็นเป็นเห็นคนจนก็มักจะดูถูกเกียดจาม แต่ว่าถ้าคนที่เขาคิดเป็นเขาก็จะคิดว่าเรา เขาอาจมีดีแล้วก็ เขามีความพยายามเหนือเราก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่า
ครับ
เขาทำงานทีหลังหรือว่าเขาไม่มีมรดกจากบรรพบุรุษ ก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ยังยากจนอยู่ น้องเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คิดได้อย่างนี้เราก็ก็ก็ไม่ดูถูกคนจน แล้วถ้ายิ่งเป็นคนรวยก็คนจนนั้นเป็นฐานให้เขานะ คนจนนั้น
คือถ้าหากว่าไม่มีคนจนก็จะรู้ได้ไงว่าตัวเองรวยใช่ไหม
ครับแล้วก็ได้อาศัยแรงงานคนจนเนี่ยครับเป็นฐานให้ทำอะไรต่ออะไรได้
ครับ
ไม่งั้นถ้าคนรวยเท่าเขาหมดแล้วเขาจะไปจ้างใคร
<laughs>
มันไม่มีคนให้จ้างนะ
ครับ
อันนี้ก็ถ้าคิดเป็นนี่มันจะมองอะไร ได้ชัดนะครับได้เห็นชัด
มันปัญหาปัญหาตรงที่มันคิดไม่ออก
อ่า
คิดไม่ออก ไอ้คิดไม่ออกเพราะไอ้กิเลสตัวนี้มันเต็มหัวอกเหลือเกิน
ใช่ครับ
มันเต็มหัวอกแล้วมันปิดหูปิดตาหมดนะฮะ
ครับ บางคนเกิดมาสวย
ครับ
เกิดมาสวยก็ หลงตัวเองแล้วก็ดูหมิ่นคนที่เกิดมาไม่สวยขี้เหร่ แต่ว่าถ้าเขาคิดเป็นเขาก็ต้องคิดว่าเออไอคนขี้เหร่ที่